โอ้เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ สวัสดีครับผม เมื่อวาน เมื่อวานช่างสิงห์ ตอนบ่ายมา พ่นสี มาพ่นสีเจ้าศูนย์สี่ห้า เมื่อวานผมไม่ได้มาครับ วันนี้ ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ก็เลยให้ ดูเจ้าศูนย์สี่ห้าไปก่อน อันนี้ปิดสติกเกอร์จะทำอะไรแบบไหน จะ ทำหลายสีบ่ บางทีตอนบ่ายก็อาจจะได้มาอยู่ครับช่างสิงห์ ถ้าปิดกระดาษปิดสติกเกอร์ไว้แบบนี้แล้ว ไม่รู้เขาจะพ่นสีอะไร เหลาก็ไม่เห็นครับ มาขโมยติดกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนไหนนี่ ติดกล้องวงจรปิดนี่ไม่เห็นใครดอกเห็นแต่ผมนี่แหละ ผมจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ แถวโกดังแถวที่จอดรถนี่แหละ นะครับก็เลยมารีวิวเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ให้ดูครับ ช่างสิงห์เมื่อวานมาพ่นตอนบ่าย วานก็นั่งดูคลิปเขาอยู่ แจ๋วสวยงามแล้วครับ ใครขับรถเก๋งมาดูรถแมคโครหรือเปล่า เหลาอยู่หน้าบ้านครับเหลายังไม่มาเลย ฟอร์ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องไหนเนี่ย
ไปไหนครับ
ช่องช่องไหนครับเนี่ยจานชายเหรอ
ครับผม
โอ้
ไปไหนครับ
นี่มาเอาไอ้ขั้วแบตเตอรี่เหลาอยู่ไหม
เราอยู่นู่นขั้วแบตเตอรี่อะไร
อ้าว ไอ้ช่วงไปรถมันไม่ติดแบตหมด
อ๋อ เอา
สายอยู่ตรงไหน
สายพ่วง
โทรหาเสียตินแล้ว
ครับ
เมื่อกี้เสียตินอยู่กรุงเทพบอกว่าให้เข้ามาเอาเลยเหลาอยู่นี่บอก
อยู่อยู่กรุงเทพ
อืม
นู่นเขามองดูกล้องแล้ว
นะ
เขาติดกล้องวงจรปิด
โอ้
ชี้หน้าเขาหน่อยสิ
โห
เออ
จำไว้จำ ไหนอยู่ตรงไหนใครเห็นไหมไปหาที่ไหน
อยู่กับ อยู่กับรถไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาดูก่อน นี่ครับร่วมมา เอา สาย ชาร์จเอาสายไปพ่วงครับรถสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวให้ดูกันต่อเลยครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เจ้า ศูนย์สี่ห้าก็ เก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาดูได้เลยครับ ที่ โทรหนึ่ง นี่ครับ จอดเทียบกันหลายคันเลย รถ คันนี้ก็กลับมาจากชลบุรี กลับมาจากชลบุรีครับคันนี้ แอร์เย็นคันนี้ก็แอร์เย็น แอร์เย็นเจี๊ยบ ใกล้ช่วงเปิดฤดูกาลแล้วครับก็มาเลือกดูได้เลยสองคันนี้ หรือคนที่เล่นแมคโครก็มาดูได้ครับ มีมาครีมาครีไม่รู้เดินไปไหนเดินไปขุดลูกรังอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า เดินไปแล้วก็น่าจะเดินกลับคืนเนาะเขาไม่เดินกลับคืนอีก เราทำอะไรอยู่หน้าบ้านไม่มาเลยครับ ซื้อสีมาหมดหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ซื้อ เงียบกริบเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเดินไปหาเหลาก่อน